อืมไม่ปัด อืม ฮะ
ทุกทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ยน้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแทงเว้ยกูกำลังหาตังกูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออกเดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วมึงไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกมันเป็นของดีพวกกูใส่กันไปสองปอนด์มันเป็นของดีพวกกูใส่กันไปสองกูไม่คุชกูมีลีนให้เธอลองไม่ว่ากูจะไปที่ไหนในกระเป๋ามีแต่ของ Shorty right all the dick take too long เธอบอกว่าพวกกูเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เธออยากจะให้พวกกูนะฟังเธออยู่บนอัศจรรย์เหมือนกับ เอ็กซ์ ดี อะ baby เธอนั้นอยากจะทำแต่ Shorty test me อะ baby เธอนั้นอยากจะมัน ride บอกกูคล้ายและก็คาวาซากิอยากจะกินกูทั้งเซ็ตเหมือนกับยามาซากิอยากจะควบบนกระทะเหมือนกับเทมปายากิ Feel like โอรสไม่ใช่โอตาคาวาอิตอนนี้ปืนกล็อกต่างจากแต่ก่อนแค่ประดิษฐ์พี่กูเป็นฉลามกูไม่ยุ่งกับปลาสลิดไม่รู้จักกันไม่ต้องทำเป็นตีสนิทเคยเป็นคนขายตอนนี้กลายเป็นคนผลิตกูขอถาม
ไหวไปควายยี่กาก
ถามครั้งสุดท้ายมึงจะ cry or kiss น่าเบื่อหน่ายเห็นแต่ควายตอนสปิดมึงอยู่ที่สุดท้ายเหลือตีนไก่นอนคิดกูอยู่กับแก๊งกูทุกวันแล้วกูเช้าเอาลิ้วลอดเช้าเอาเตอร์ตี้แล้วก็เช้าเอาไอ้มอสเช้าเอาเคสแลนแล้วก็เช้าเอาพี่นอตเช้าเอาที่ไฟแล้วก็เช้าเอาซามูสเปเชียลฟอร์ทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ยน้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแทงเว้ยกูกำลังหาตังกูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออกเดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วมึงไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกมึงเป็นของดีพวกกูใส่กันไปสองปอนด์
พี่กูเตะดิ พี่ขอตีรูปหน้าได้พี่กูขอขอตีรูปหน้าได้ปะ
ไหนตัวไหนตัวไหนเก่งสู้กูวะได้ปะวะไอ้เหี้ยตัวไหนเก่ง
อยากห้ามึงมาเอ็ดแดงอยากห้ามึงมาเอ็ดแดง
อยากโดนจัดเลย
อย่าเหี้ย
เหี้ยเหี้ยอะไรสัตว์